ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
กระทรวงแรงงานยกทัพมอบถุงยังชีพ 500 ชุด ช่วยผู้ประสบภัยตำบลหน้าถ้ำจังหวัดยะลา ยึดเชียงรายโมเดล ย้ำแผนดูแลช่วยเหลือเต็มที่ 3 กลุ่มเป้าหมายค่ะนายศิรภพดวงสอดศรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ทองพันธ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายศักดินาถสนธิศักดิ์โยธิน ผู้ช่วยปลัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพจากกระทรวงแรงงานให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลารวม 500 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นด้านการดำรงชีพโดยจุดแรกค่ะเดินทางไปยังอบต.หน้าถ้ำหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 4 ตำบลหน้าถ้ำมอบถุงยังชีพจำนวน 250 ชุดแรงงานนอกระบบผู้ประกอบอาชีพอิสระพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการออกหน่วยให้บริการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์โดยความร่วมมือของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 24 ยะลาร่วมกับโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้และวิทยาลัยเทคนิคยะลาจากนั้นค่ะเดินทางไปยังมัสยิดดารุสลามบันนังลูวาหมู่ที่ 2 ตำบลหน้าถ้ำได้มอบถุงยังชีพจำนวน 125 ชุดมอบถุงยังชีพให้ความช่วยเหลือแรงงานนอกระบบผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบและที่ทำการหมู่ที่ 3 ตำบลหน้าถ้ำมอบถุงยังชีพจำนวน 125 ชุดค่ะด้านนายศิรภพดวงสอดศรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานกล่าวว่านายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานตลอดจนผู้บริหารทุกคนมีความห่วงใยต่อความทุกข์ยากของประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมโดยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดยะลาได้เป็นตัวแทนมอบถุงห่วงใยจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและปลัดกระทรวงแรงงานโดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณมอบหมายหัวหน้าสำนักงานจังหวัดยะลารับมอบถุงยังชีพ100ถุงประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคจากกระทรวงแรงงานและทีม5เสือกระทรวงแรงงานลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพ100ถุงในพื้นที่บ้านหัวควนหมู่ที่6ตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะผู้บริหารกระทรวงแรงงานได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้และทุกครั้งที่ประชาชนประสบความทุกข์ยากกระทรวงแรงงานจะลงมาเสริมการดูแลช่วยเหลือร่วมกับจังหวัดและภายหลังจากที่น้ำลดเข้าสู่สภาวะปกติ กระทรวงแรงงานมีแนวทางการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย โดยจะใช้แนวทางการช่วยเหลือเชียงรายโมเดลในการดูแลประชาชนภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยหลังจากที่น้ำลดเข้าสู่สภาวะปกติจะดำเนินการตามภารกิจของกระทรวงแรงงานทางนี้ค่ะให้บัณฑิตแรงงานได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลความเสียหายที่จะได้รับการดูแลจากกระทรวงแรงงานแบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็น3กลุ่มค่ะได้แก่กลุ่มนายจ้างลูกจ้างกลุ่มเจ้าหน้าที่และกลุ่มประชาชนและจะช่วยเหลือตามภารกิจของกรมกลุ่มนายจ้างลูกจ้างในเรื่องของประกันสังคมเรื่องการประกันการว่างงานในส่วนภาคประชาชนไม่ว่าด้านอาชีพการฝึกอาชีพการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์การเกษตรบ้านเรือนที่เสียหายโดยจะร่วมบูรณาการกับจังหวัดโดยใกล้ชิดค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th